สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา พูด เรื่อง ปัญหานะครับ ปัญหาที่เจอมา ว่า ตั้งแต่ใช้รถมา ห้าเดือน เจอปัญหาอะไรมั่ง รถ ตัวนี้ใช้แล้ว เป็นยังไง เนี่ย ผมก็ใช้มาห้าเดือนครับ วิ่งมาก็ หกพัน โล อัตราสิ้นเปลืองครับเพื่อน ห้าสิบจุดสอง ครับตอนนี้ รถห้าเดือน วิ่งมาจะ หกพัน โลแล้วนิดหนึ่ง ปัญหา อันดับแรกเลยนะครับเพื่อน รถ ตอนแรกมันก็ดีครับ อืม พอใช้ไป ห้าเดือนปัญหาที่เจอคือนี่ครับเพื่อน ฝาถัง กด ไม่ค่อยออก นี่ ต้องแงะหน่อย กดไม่ออกเลยครับเพื่อน เนี่ยออกยาก มันรู้มันติดอะไรไม่รู้เนี่ยต้องแงะต้องใช้แงะด้วยถึงจะออก อันนี้คือปัญหาแรกเลยที่เจอ แล้วก็ ปัญหาที่สอง นี่ โอ้ ปัญหาโลกแตกเลยมั้ง ดังมาก มันแก้ไงไม่รู้ เอากาว ใส่ไปข้างในแล้วสองหน้าแล้วก็ยังดังอยู่ ตกหลุมหน่อยดังก๊อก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 โอ้โหน่ารำคาญมาก ไม่รู้จะทำยังไง อย่างอื่นก็ ยังไม่เจออะไรนะครับ เจอแค่สองอย่างที่ว่ารบกวนใจเหลือเกิน รถเพื่อนๆเป็นบ้างไหมครับ ไม่รู้มันเป็นจะทำยังไงดี เสีย อย่างอื่นก็ดีหมดนะครับ ขับยังขับปกติอยู่ เพื่อนๆรถเพื่อนๆนะครับ เจอปัญหาอะไรบ้างเปล่า ถ้าเจอก็ ช่วยบอกแชร์ด้วยนะครับ รถผมก็มีแค่นี้สองปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้ ถ้ามีอะไร ก็จะมาแชร์บอกให้เพื่อนๆอีกนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือสองอย่าง ฝาถัง เอาไม่ออก ออกยากหน่อยต้องแงะ ถึงจะออก แล้วก็ไอ้กระท้ายเนี่ย จะถอดออกก็ไม่ได้ ถอดออกแล้วก็โบเลย ดูไม่สวย รำคาญอยู่ ไม่จะทำยังไงดี คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้ มีทำอะไรเดี๋ยวจะมา รีวิวให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ